ไหลเนี่ยมันมันเลี้ยงยากไหมครับพี่
ถามว่ายากไหมแรกๆมันก็ยากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ความรู้มันเกลื่อนแล้วมันก็เริ่มง่ายขึ้นค่ะมันเริ่มง่ายขึ้นคนเริ่มรู้เยอะ
อืม
ขึ้น เริ่มไปถูกทางมากขึ้นมันง่ายขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้
ครับผมที่เราเลี้ยงนี่คือเป็นลูกปลาไหลใช่ไหมที่เราอ่าขายอยู่
ค่ะ เอ่อมีหมดค่ะมีทั้งตั้งแต่ลูกปลา อนุบาลเพาะลูกปลามาตั้งแต่นี้จนไปถึงเอ่อพ่อแม่พันธุ์จนไปถึงสู่ตลาดเนื้อค่ะตอนนี้ก็มีครบ
อืม ครับผมก่อนที่จะมาเป็นลูกปลาไหลที่นำไปสู่ท้องตลาดนี่มี อ่าวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกถ้าเราจะเพาะนะคะ ถ้าเราจะเพาะที่สำคัญก็คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ บ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็พอมันไข่ พอมันไข่เราก็ตักไข่มา ตักไข่มาก็มาเราก็ต้องล้างให้สะอาดล้างฟองให้สะอาด แล้วก็ คือบางทีมันก็มีไข่ซ้อนรังที่มันจะมีทั้งสี เอ่อเหลืองเข้ม แล้วก็สีเหลืองอ่อน
ครับ
แต่บางทีเราก็จำเป็นต้องตัก เพราะว่ามันมันเหลืองเข้มมันจะเป็นตัวแล้ว ตักมาบางทีตัวอ่อนมากมันก็จะไม่ฟัก
อืม
สีสีค้างไข่ที่มันอ่อนเกินไปมันก็จะไม่ฟักค่ะ ตัวที่มันสีเข้มมันก็จะฟัก มาลงเครื่องฟักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอลงเครื่องฟักพอมันฟักมามันก็ตกออกมาเป็นตัวอย่างเงี้ย ค่ะ ออกมาเป็นตัวเป็นลูกอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากที่เราตักไข่ขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับครับสวัสดีครับอยู่กับผมเบาพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับมาอยู่ที่บ้านเราฟาร์มของพี่ตั๊กนะครับผมสวัสดีครับพี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อชื่อตั๊กนะคะบ้านเราฟาร์มค่ะเอ่อพิกัดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ เนาะ ครับ
หลังธนาคารออมสินค่ะ
เอาความเป็นไปเป็นมาก่อนทำไมเราถึงมาเลี้ยงปลาไหลครับพี่ตั๊ก
ค่ะ ก็เอ่อเริ่มต้นก็จากเมื่อก่อนก็เป็นช่างเสริมสวยเนาะพอโควิดโควิดมาก็รัฐบาลสั่งปิด
ครับ อืม
ร้านเสริมสวย ก็เลยกลับบ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็คิดหาวิธีอยู่แรกๆก็เลี้ยงปูเลี้ยงปูนาเลี้ยงหอยอย่างเงี้ย แต่เราก็เสริมมาด้วย ปลาไหลแล้วก็อึ่ง ก็เลย เอ่อพอผ่านไปสักสองปีทำให้แบบ จริงจังกับเรื่องปลาไหลมากเลย ก็เลยหยุดอย่างอื่นหมด
ครับ ครับปลาไหลเนี่ยมันมันเลี้ยงยากไหมครับพี่
ถามว่ายากไหมแรกๆมันก็ยากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ความรู้มันเกลื่อนแล้วมันก็เริ่มง่ายขึ้นค่ะมันเริ่มง่ายขึ้นคนเริ่มรู้เยอะ
อืม
ขึ้น เริ่มไปถูกทางมากขึ้นมันง่ายขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้
ครับผมที่เราเลี้ยงนี่คือเป็นลูกปลาไหลใช่ไหมที่เราอ่าขายอยู่
ค่ะ เอ่อมีหมดค่ะ มีทั้งตั้งแต่ลูกปลา อนุบาลเพาะลูกปลามาตั้งแต่นี้จนไปถึงเอ่อพ่อแม่พันธุ์จนไปถึงสู่ตลาดเนื้อค่ะตอนนี้ก็มีครบ
อืม ครับผมก่อนที่จะมาเป็นลูกปลาไหลที่นำไปสู่ท้องตลาดนี่มี อ่าวิธีการเลี้ยงยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกถ้าเราจะเพาะนะคะ ถ้าเราจะเพาะที่สำคัญก็คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ บ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็พอมันไข่ พอมันไข่เราก็ตักไข่มา ตักไข่มาก็มาเราก็ต้องล้างให้สะอาดล้างฟองให้สะอาด แล้วก็ คือบางทีมันก็มีไข่ซ้อนรังที่มันจะมีทั้งสี เหลืองเข้ม แล้วก็สีเหลืองอ่อน
ครับ
แต่บางทีเราก็จำเป็นต้องตัก เพราะว่ามันมันเหลืองเข้มมันจะเป็นตัวแล้ว ตักมาบางทีตัวอ่อนมากมันก็จะไม่ฟัก
อืม
สีสีค้างไข่ที่มันอ่อนเกินไปมันก็จะไม่ฟักค่ะ ตัวที่มันสีเข้มมันก็จะฟัก มาลงเครื่องฟักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอลงเครื่องฟักพอมันฟักมามันก็ตกออกมาเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเป็นตัวเป็นลูกอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากที่เราตักไข่ขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
พอเอาเข้าเครื่องฟัก แล้วพอมาเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยพอมันตกลงมาอย่างเงี้ยได้อยู่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณสักสามสี่วัน
ครับ
แล้วเราก็เอาขึ้นไปที่กะละมังอนุบาลค่ะ
อืม
ก็ใช้ง่ายๆกะละมังอนุบาลก็ใช้ใบละยี่สิบบาท เพราะว่ามันหลายขั้นตอนค่ะก็ใช้วิธีประหยัดค่ะ
ครับ อืม
ไป
ครับอ่ะเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องเครื่องฟักที่เราทำขึ้นมาเองใช่ไหมพี่
ไปสู่ ตัวนี้อ่ะเอ่อต้นแบบมันมาจากเวียดนามคือได้มีโอกาสไปเวียดนามก็หลายครั้งอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดครั้งอยู่
อืม
ก็
ครับ แต่ความรู้มาจากนั้น
ได้ความรู้มาจากที่โน่นเลย แล้วก็มาแม้แต่พันธุ์ปลาอย่างนี้ก็ใช้สายพันธุ์เวียดนาม
เพราะ
คือพูดง่ายๆคือลอกเลียนแบบเขามาเลยค่ะ ไปเพื่อลอกเลียนแบบเขามาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ อันนี้คือเป็นเป็นสำหรับขุนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะบ่อพวกนี้ก็คือรอ
บ่อนี่ความ ลึกความยาวความกว้างนี่เท่าไหร่พี่ ครับ
สองเมตรสามสิบคูณเมตรหกสิบ
เราก็ทำเป็นระบบน้ำเขาเรียกน้ำน้ำล้นน้ำวนใช่ไหมพี่
ค่ะทางนี้ก็ใช้น้ำล้นน้ำวน แต่ปลาตัวใหญ่ก็จะไม่ค่อยไอ้นี้เท่าไหร่หรอกเปลี่ยนน้ำเช้าเย็นธรรมดาค่ะ
ครับ
แต่ทางนี้คือเปลี่ยนน้ำทุกวันที่นี่ค่ะ
บ่อเนี่ย เราปล่อยปลาไหลได้กี่ตัวพี่
เอ่อปลาไหลอ่ะเลี้ยงขุนนะคะ ก็ประมาณตารางเมตรละห้าร้อยตัวนะคะตัวนี้ก็จะได้ประมาณเอ่อสองพันตัว
ครับ สองพันตัว
ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆถึงจับขายนี่ใช้ระยะเวลากี่เดือนพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอ่อถ้านับจากวันที่ฟักออกจากไข่เลยอ่ะ
ครับ
สวยๆก็ไม่ต่ำกว่าสิบเดือนค่ะสิบถึงสิบสองเดือนเลยค่ะ เกือบขวบปีเลยค่ะ
ก็คือเอาตีไปหนึ่งปี
ค่ะ หนึ่งปีค่ะ ต่ำๆนี่คือสิบเดือนเลยค่ะ
ครับ เราจะขายยังไง
เป็นกิโลค่ะ
ครับ
ส่งตลาดก็เป็นกิโลแต่
สองพันตัวเนี่ยก็คือประมาณเกือบสี่ร้อยโลนะพี่
ใช่ค่ะประมาณ
สี่ร้อยตัวก็เราก็คูณไป
คุณ
อาหารนี่เปลืองไหมพี่ปลาไหล
ปลาไหลกินไม่ค่อยเปลืองนะคะ
ครับ
กินแบบกินน้อยค่ะ ถือว่าเป็นปลาที่กินน้อย ถ้าเทียบกับพวกปลานิลเนาะเมื่อก่อนสระก็เคยเลี้ยงปลานิลเลี้ยงกบเลี้ยงปลาช่อนนี่ก็มองว่าปลาไหลกินน้อยกว่านะคะ
ครับ
ถ้าถ้าเทียบกับ ถ้าเอาไปเทียบกับปลาช่อนนะคะ
อืม
กับปลานิลนะคะ
ข้อดีของการเลี้ยงปลาไหลมีอะไรบ้างพี่
ข้อดีของการเลี้ยงปลาไหลเหรอ ข้อดีเลยมันก็ เอาพูดง่ายๆเนาะเงินดีแหละ
ครับเงินดีเลยเนาะ
ค่ะ เงินดีเลยเอาหลักๆเลยค่ะเงินดี
และ ครับ อุปสรรคมีอะไรบ้างพี่
เยอะค่ะ เยอะอุปสรรคเยอะกว่าจะกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่า สะบักสะบอมอยู่ค่ะ กว่าจะกว่าที่เราจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
กว่าจะรู้วิธี กว่าจะรู้อะไรเป็นอะไร
ครับ
กว่าจะบริหารได้ถือว่าสะบักสะบอมอยู่ค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้
อืม
มันมีขั้นตอนเยอะ มันอาจจะดูเลี้ยงง่าย แต่ว่าพอมันป่วย พอมันอะไรมา เราก็ต้องหาวิธีจัดการในเรื่องการป่วย ทำไมมันถึงป่วย กว่าจะนิ่งได้ก็ก็กลิ้งเยอะอยู่ค่ะ
ก็คือเราต้องศึกษานะพี่นะ
ใช่ค่ะ ต้องศึกษาเอาจริงเอาจังมากเลยค่ะ
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงปลาไหลมานี้ตอบโจทย์ไหมพี่
ถือว่าตอบมากค่ะคือมันก็แต่บางทีมันก็ทำให้เราแบบไปไหนไม่ได้เลยอย่างตัวเล็กอย่างนี้นะคะ
ครับ
การเลี้ยงปลาไหลอ่ะหลายคนก็จะจะทิ้งไป
อืม
เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้
ครับ
มันไปไหนไม่ได้ ถ้าเป็นสายเลาะนะคะ จะเลี้ยงปลาไหลนี่บอกเลยว่าถ้าไม่มีคนดูแลให้นะคะ ยาก
อืม
ตัวเล็กอ่ะจะต้องได้อยู่กับมันเช้าและเย็น อย่างน้อยๆเช้ากับเย็นจะต้องให้อาหารและเปลี่ยนน้ำตัวใหญ่ก็จะต้องได้กินอาหารทุกวัน พอไม่ให้กินมันก็จะแกรนมันก็จะ เพราะฉะนั้นเราคือถ้าทำไม่มีมือสำรองไปยากไปยากบางคนก็จะทิ้งไปเลย
อืม
เพราะไม่มีคนช่วย
ครับ
บางคนคือทำได้ดีอยู่แต่ก็ทิ้งไปเลย และอีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำปลาไหลอ่ะใช้น้ำค่อนข้างเยอะ ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ยิ่งสะอาดน่ะ ยิ่งสะอาด ยิ่งโตไวสำหรับปลาไหลนะคะ ถ้าสกปรกก็มองดูว่าเขาไม่ค่อยสดชื่นแล้วเขาจะเขาจะโตช้าเขาจะแกรนค่ะ
ครับผมโอเคครับท้ายนี้ก็อยากให้พี่ตั๊กเนาะนะครับ ให้แง่คิดในเรื่องของการทำเกษตรทำเกษตรยังไงถึงจะมีรายได้ครับพี่
เออ <laughs> อย่างพี่เนาะไม่ได้นึกถึงเรื่องเกษตรเลยแต่แต่ในหัวสมองคือนึกว่ายังไงทำเราทำอะไรนะเราคือพอกลับมาอยู่บ้านนะคะอยู่มันทำอะไรอะอยู่ที่บ้านเสริมสวยก็ไม่อยากทำแล้วด้วยปัญหาสุขภาพเราก็ไม่อยากทำเสริมสวยแล้วแล้วจะทำอะไรก็นึกถึงเงินไว้ก่อนว่าเราทำไงได้เงินทีนี้พอมาจับเรื่องปลาไหลอ่ะมันก็ทำให้ตอบโจทย์ว่าโอเคแหละมันมันได้แต่ว่ามันก็เป็นฤดูกาลอยู่นะคะในช่วงที่ในช่วงฤดูฝนน่ะอย่าไปดันเขานะคะอย่าไปดันป่าธรรมชาติอย่าไปฝืนแต่ถ้าเราอยากขายก็โอเคแหละแต่ว่าถ้าเราเก็บไว้น่ะมันไม่เสียหายมันประคองได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอ่ะบริหารหนึ่งแน่ใจเหรอว่ามีเวลาสองมีคนดูแลอื่นให้ไหมเพราะว่ามันทิ้งไม่ได้นะคะถ้าคุณจะไปไหนมันทิ้งไม่ได้เลยสามน้ำเอาน้ำมาจากไหนทิ้งน้ำไปตรงไหนค่ะเอากักน้ำยังไงแบบนี้ค่ะมันก่อนจะก่อนจะเลี้ยงต้องหาแรกๆเลยหลักเลยคือน้ำค่ะอาหารยังมาที่สองปลาน่ะไม่กินอาหารได้เป็นเดือนแต่ถ้าน้ำเสียนะตายภายในสองชั่วโมงตายภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมาเป็นอันดับหนึ่งปัจจัยแรกเลยเรื่องน้ำค่ะเรื่องน้ำค่ะ
<laughs> อืมปัจจัย ปัจจัยหลักเลยเนาะ ครับผมโอเคครับท้ายนี้นะครับใครที่สนใจพันธุ์ปลาไหลเนาะมีช่องทางการติดต่อไหมพี่
ก็เบอร์โทรนะคะศูนย์หกหนึ่งแปดเก้าห้าเก้าเก้าห้าเก้าค่ะ
ครับ
ก็ เอ่อ
บ้านเราฟาร์ม
บ้านเราฟาร์ม ถ้าถ้าโดยปกติแล้วอ่ะจะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะถ้าจะมาก็รบกวนโทรมาก่อน
อ่า ครับ
ทักมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
ครับ
ก็
สายเลาะเหมือนกัน
ค่ะสายเลาะเหมือนกันค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ตั๊กครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ